พี่น้องชาวทางลาดกระบังพี่น้องทางฉลองกรุงเนาะถือว่าเป็นเวทีนี้พี่น้องเก็บภาพถ่ายภาพไว้นะครับเพราะว่า
พ่อยศครับ ขออนุญาตเคลียร์คนข้างในหน่อย
อ๋อยังยังไม่ได้เคลียร์บอกอ่ะขออนุญาตนะครับเคลียร์คนข้างในก่อนนะจ๊ะนะครับจะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วไปด้วยแล้วก็ทีมงานฝากไว้ด้วยเอาเอาเอาขณะที่รายการแมวล่าพาเพื่อนเท่าขึ้นเต้นในสักวันเท่า
ยังครับ
ทำมุ่งแล้วแล้วก็คือค่ะมัน พอแห้งกับผ้าพี่น้องมวลตากฝนไปเลยมื่อนี้แต่เพราะว่าเป็นส่งท้ายท้ายฤดูกาลแล้วครับมันเกิดมากลางค่ำกลางคืนมันสิยากหาพอเวลาพักผ่อนอ้าวพระแหลมขึ้นมาแม่ เฮ็ดอีหยังอยู่แบบที่นี่เพราะสั่นขอสิลองเพลงหายี่สิบเพลงรวดผู้เดียวได้เนี่ย ขออนุญาตเคลียร์ด้านด้านในก่อนนะครับเมื่อสักครู่เป็นการทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับ ทีมงานเข้าเอา ขาเต้นขึ้นมา เป็นมือถือคือมากเมื่อมือก็เป็น เป็นแปด
ไปปิดวงมา แต่ว่าดูไลฟ์สดใช่ไหม
ด้านนอกด้านหน้านะครับมีเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจำหน่ายขายให้กับพี่น้องอยู่นะครับแล้วก็ มีเสื้อคายอ้อฝากไว้กับพี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับเป็นมือเข้าโรงฉาย ทุกโรงทั่วประเทศเพราะฉะนั้นฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับให้การสนับสนุนส่งเสริมเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับภายใต้ผู้อำนวยการสร้างโดยบอสโจ เจ้าของวงสาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ เดี๋ยวทีมงานเราเอาดีขึ้นแป๊บเดียวจังต่อในรายการแนวหลาพาเพลิน เออเดี๋ยวอาจารย์เฮาพักผ่อนตามอัธยาศัยจะก็ดึงนี่สร้างกันสักเดี๋ยวจะเข้าสู่รายการแนวหลาเฮา
พ่อรู้ไหมพ่อไม่มาเขานู่นเขาเล่นกันอยู่ข้างหน้านู่นคิดถึง มาสายมาสาย
อืมไปกล้วยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ป้าเดี๋ยวพ่อไปตำป้ากลัว ไปแหละ
ตัวตัวที่ว่าไปก่อนนะ ใส่ข้างๆเสื้อเก่าแล้วเข้ารายการย้อนหลัง
ห้ามห้ามพ่อโจว่าท่านว่า เดี๋ยวหลังว่าอีก
เรื่องนี้นะจ๊ะสติ๊กเกอร์มีให้ด้วยนะคะพี่ขวัญกับไอโอนะจ๊ะ
อยากจ่อยจ่อยด้วย เพื่อนเอาติ๊กเกอร์ไปปิดไว้คนละ
มันแข่งก่อน สติ๊กเกอร์น้องอุ๋งอิ๋งน้ำเด้อจ้า
เอามามานะครับ ใส่แล้วเฮงใส่แล้วรวยใส่แล้วปังคน มาเจอกันที่ตลาดนัดสาวน้อยครับอันนี้ตลาดนัดสาวน้อย
สติ๊กเกอร์แล้วบอกค่ะ
ฝากกันครับวันนี้ว่า
ตลาดนัดสาวน้อยอยู่ที่ตลาด
ตลาดนัดสาวน้อยอยู่ที่ตลาดสอง
ซอยสาม เก้า ทางปั๊มเขาเองจ้ะ ไม่มีอะไรขายนอกจากของสาวน้อย
พี่น้องครับเสืออีลานะครับ
บัตรสาวน้อย
บัตรไอโอไอโอใส่ไปเบื้องหนัง
นั่งบ่
พอมีบัตรหนังจำหน่ายขายล่วงหน้าเลยดิ
ขอน้องขอน้องขอน้องแล้วขอน้องแล้ว
เอาไว้ข้างหลัง
ไม่ต้องไปต่อคิว เรือมันรอมันเต็มก้อนแน่
เฮ้ยบังเฮ้ยบังหนาไม่หน่อยไหม แดงพ่อบังหน่อยนะ
มันมีเรื่องข้อหูแล้วมันงงเลยมันเข้ายังเข้ายัง
เก็บเก็บไป
นี่ตัวอย่างที่ดีพ่อโจมึงโดนทั้งเสียลูกสาวทั้งเสียให้อ่อนเตรียมเขาเลย
เมียนเมียนเมียน
มีเสือเด้อจ้า พ่อพ่อแม่สนใจบ่จ้า
เสื้อนะครับ เสือไข่ออกครับเสืออีหลาด้วยครับของที่ระลึกเนาะนะครับใส่แล้วเฮงใส่แล้วรวย
ไม่ได้มีพนักงานซอย บอกหมายถึงว่ามีพนักงานซอย ไทยอันนี้ไปให้ก่อนไทย
บอสซอ มาครบแล้วค่ะวันนี้เสื้อไทยอ้อแล้วก็เสื้อ
ขายก่อนปิดฤดูกาล
กีฬา สองอย่างเลย บัตร แข่งก็มีค่ะ
เปิดแล้วนะครับนี่ นี่แหละครับติดกันครับฉลองกรุงสร้อยสามสิบเก้าตอนนี้ก็พี่น้องมาจะย่อย
มีทุกไซส์เลยค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลยค่ะ
เกียร์อะไรอะติ๊กต็อกเกียร์แล้วของฝากผู้เฒ่ามากับมีตาหมากขาย ไม่ว่ามามีตาขาย
สาม X สี่ X สี่ก็มีสามก็มี
สีอะไรอ่ะพี่หมอน
แล้วก็สี่ X ก็มีค่ะ
นั่งขัดสมาธิลุกไม่ได้
นี่ไง เลิกไม่เอานี่ให้
ไม่ติดที่ผมเนี่ย
ผู้ผู้ผู้ล่วงลับไปแล้วชีวิตอยู่ในสาบสูญ
มาคุยกับหมอหน่อย
เจ้าเป็นลูกบาอาจารย์เนาะ
คุยแล้ว ตามมาข้างนอก
บางเทื่อ ที่ได้ไม่เห็น มันหมายว่ามันนี่เด้ มันเกิดขึ้นก็ว่าให้เลย เป็น
จอดใครออก
ไม่เบิ่งมาจากไหนก็ได้ทำกันมาเหมือน